คืนนี้นะน้องนะ สิชล ก็เสียงที่สิชล เจอกันในงานฟู้ดแฟร์ ตำบลอำเภอสิชลนะน้องนะอยู่ติดกับโรงพยาบาลสิชลเลยน้องมันมาแล่ปีร้องเพลงดิพี่ลงโพยตาว้าวที่ก่อนสมัยมันมีรักกูทำให้คุณนั้นต้องปากไปกูทำให้คุณนั้นต้องปากไปไอ้ถึงอย่าลืมถึงน้องต้องเต้นหน้าเวทีกันไว้ได้พี่ร้องเพลงไงใช่ไหมเต้นไปเลยน้องยกมือสูงๆกันไปเลย ก็จะแมนโยคนรักกูเดี๋ยว สิกูกลายกูจกตาว้าวว้าวจกตุกตุกดูว้าว เจอกันในงานฟู้ดแฟร์ข้างสนามโรงพยาบาลสิชลนั่นน้องนะเดี๋ยวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งว่างอย่าเพิ่งกดว่างนะนะตื้อก่อนพี่ก่อนนะ ลองว่า เดี๋ยวปีละร้อยก่อนเชื่อหน่อยบอย วิตาก็กาก็ตึงโอปึงก็มีหัวใจวินไม่ตาไม่ไล่อยู่เลยตัดแก่